อนันตชัยลานาวอเตอร์ไซค์หรือว่าเพชรอนันต์ทอพันสี่เจ็ดส่วนทางด้านของเสือฝั่งซ้ายแน่นอนครับประธานเอก
เมสซี่เกียรติอำนาจหรือว่าเล็กหงแดงนะครับ แหมที่ทั้งทั้งหงแดงเลย ฝ่ายเด็กนั่งนี่ไม่กินข้าวกินปลาเลยนะติดจบเลยอ่ะไม่เป็นไรนะครับให้กำลังใจน้องๆดู แต่ดียังไม่พอท่าน
เกียรติธงยศทุกคนนะครับต้องบอกว่าทุกตัวนะครับผู้แน่นอนครับ
เสือฝั่งซ้ายก็คือเสือฝั่งซ้ายนะครับไปขวาไปหนึ่งดอก ขวากับซ้ายครับ
กล้านกว่าเยอะครับคุณพิเชษฐ์ของวงการฟุตบอลแม่จะเล่นของสูงครับ
อ่า
หมดยก
เสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศกับทางด้านของเมสซี่เกียรติอำนาจครับสองนาทีพักสองนาทีนะครับ ท่านผู้ชมพี่น้องแฟนมวยครับเข้าเร็วออกเร็วนะครับ
ชกไปครั้งแรก แล้วก็กระดูกมวยในเสือฝั่งซ้ายโอ้โหดูครับเอาลงมาเอาทิ้ง สงสัยจะรอดยากครับกรรมการยุติการชกครับจบลงเพียงแค่ยกสองนะครับ ชัยชนะตกเป็นของ
นกยกที่สอง
มีความสุขแบบนี้เลยครับ โอ้โหลูกนี้เจ็บมากครับขัดเลยครับ ทีที่สองนี่ลงเลยครับ
แม่ โอ้ยเข้าบานพับนอกเลยคุณเจษ
อ้าวอะไรครับเอาแม่ภาพช้าครับ
ตีลังกากลับหลังอ่ะ
อ่
อ่าโชว์
ดู
า
โชว์โชว์อ่าอ่า
ภาพช้าดูภาพช้า
ดูภาพช้าก่อน